ขยับลิสเจมไปเล่นตำแหน่งถนัดกับวิงแบ็กด้านขวาเลยครับเนี่ยครับ เจมส์ แต่เข้ามากองเต้ กองเต้ดูครับแตะกระชากโอ้โหเจอชิมิคาส อ่าตรงนี้เบียดเอาไว้แล้วก็ซิฟาวด้วยนะครับกองเต้
นัดที่แล้วที่ถูกเปลี่ยนลงมาเล่นสำรองมีเวลาเยอะพอสมควรแล้วก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าตอนนี้ฟิตเต็มที่นะครับ n'golo kante เจ็บไปตั้งแต่นัดแรกๆของฤดูกาลเพิ่งกลับมาได้ไม่นาน นี่เป็นขุมกำลังในแดน
เปิดขึ้นมาครับชิมิคาสทิ้งมาให้ข้างหน้าครับดาวิน โอ้โหกองเต้ยังดักเป็นตัวสุดท้ายครับ แต่ยังได้ทุ่มอยู่นะครับลิเวอร์พูล หาขึ้นมาโฟฟาน่าให้มาเจมส์ มาที่กองเต้ โอ้ลงมา คือกลับมานี่กลับมาแข็งแกร่งเลยครับกองเต้นี่ไม่ต้องเรียกจังหวะอะไรกันมาก ดึงช้าลงนิดเดียวลิเวอร์พูลหยอดยาวๆบอลขึ้นมาครับยังดักไว้ได้คูลิบารี่ ออกไปครับอันนี้เจมเบิร์นขึ้นมาจากให้กองเต้ยังปั๊มได้กองเต้กองเต้ยังเบียดวงนอกครับมาอ่าครับจะเป็นฮาร์บัตได้ฮาร์บัตไหลออกมาโควาซิช อ่าครับดาวิน ดาวินดีดเข้าในมาลูกนี้มาที่ฟิมิโน แฮนสันเปิดไปติดครับ มาที่กองเต้อีกแล้ว แฮนสันดีดออกไป อ่าครับดึงมาได้ฟิมิโน่ แต่ยาวไปหน่อย อ่าครับกองเต้พลิกมาได้อีกแล้วเชลซีลุยขึ้นมาเป็นแผงครับกองเต้ไหลมาให้ฮาวัตเข้าซ้ายฮาวัตกดแล้วโห บอล
อืม
ไม่ได้ลุ้นเลยครับมาฮาวัต
เออ จังหวะกับโอกาสแบบนี้ของเชลซีนี้เป็นภาพสะท้อนของทีมตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะครับ
ตั้งมา อ่าดาลิเวอร์พูลลงมาแล้วครับฮาวัตเก็บได้ กองเต้ ฮาวัต คืนกองเต้จิ้มไปครับลิสเจม เจ้าเฟลิกพลิกไปได้สวยครับ เจ้าเฟลิกไหลทะลุขึ้นมาครับฮาวัตจับยาวไปหน่อยโคเต้โดนบีบไว้อ่าครับเอาโคซิชหลุดโคซิชเลือกยิงโอ้โห ข้ามคานครับลูกนี้โคซิช โอ้โห
ก็นะครับลูกนี้ ในจังหวะที่เติมเข้าไปช่วยต่อบอลในแผงเกมรุกนะครับเนี่ยบอลล้นออกมาจากฮาวเวิร์ตแล้วกลายเป็นว่ากองเต้เร็วนะครับ โอ้โหวิ่งย้อนเข้าไปแซะบอลจากด้านหลังโคนาเต้แล้วก็ทำให้โควาซิช มีโอกาสเปิดกว้างเลยมีทั้งพื้นที่และเวลาครับมีทุกอย่าง แต่จบไม่ดีครับ
อืม
โอ้โห แต่งบอลแล้วก็เอียงขวามาเน้นๆแล้วด้วยกลายเป็นว่าช้อนใต้ลูกเฉยเลย
โอ้โห มาทางของเต้ไหลทะลุช่องมาเลยครับหลุดขึ้นมาแล้วฮาวเวิร์ดได้เดี่ยวแตะยาวฮาวเวิร์ดยกตรงนี้ติดไอซอนแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ มาครับ หนึ่งศูนย์ ครับเชลซีขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โหนี่ยังดีนะครับประตูนี้ได้มาเพราะว่ามีโชคส่วนหนึ่งด้วยครับ
อืม โอ้โหสามคนครับ liverpool ช่วยกัน โอ้โจนเสียบอลจนได้ครับว่าโคนาเต้อาจารย์กองเต้ กองเต้กระชากมาเปิดติดบล็อกครับ โคนาเต้เคลียร์ทิ้งมาก่อน โอ้ปั๊มไว้ครับ มาที่ แอนเดอร์สันคืนกลับไปครับ ทะลุมาลูกนี้ยังดักไว้ได้ครับโฟฟาน่า กองเต้ กองเต้มาครับที่ฮาวเวิร์ดฮาวเวิร์ดได้ครับถึงก่อน ฮาวเวิร์ดหยอดข้ามมาเฟลิก ขึ้นมาครับ กองเต้ทีหนึ่ง เจ้าเฟลิกล็อกมาหนีโคนาเต้มาแล้วล็อกเข้าซ้ายไม่ได้ครับเอานี้
เอา n'golo kante ออกครับ วันนี้เล่นดีมากๆครับ อยู่ไปทั่วเลยทั้งเกมรับเกมรุก อยู่ในจังหวะสำคัญกับทีมเยอะมากๆนะครับ แต่ก็อาจจะต้องมี limit ในการลงสนามครับเพราะนี่เป็นการเพิ่งจะสตาร์ตตัวจริงนัดแรกหลังจากเจ็บไปยาว ก็โชว์ให้เห็นคุณภาพเลยครับด้วย อายุได้ขึ้นเลขสามไปแล้วแต่ว่าเป็นนักเตะที่อายุเยอะหน่อยไม่กี่คนที่เชลซีต้องการต่อสัญญานะครับ